สวัสดีอินเทอร์เน็ตมาแล้ว สวัสดีครับสวัสดีจากหาดใหญ่ครับเราอยู่กันที่ลงอีจันครับกับโครงการหมดตัวไม่หมดใจเพราะมีอีจัน หาดใหญ่ต้องไหวกำลังใจอีจันครับหมดตัวไม่หมดใจหาดใหญ่ต้องไหวกำลังใจอีจัน วันนี้เช้าวันนี้ครับเช้าเช้าเลย 8:47 พัดลมมาเติมคลัง3คันรถ1 2 3ครับลูกเพจครับ เช้าวันนี้ครับเราได้กำลังพี่ๆทหารนะครับมาช่วยแล้วก็พี่ๆเจ้าหน้าที่อุทยานครับโตนงาช้าง ด้านนี้จะเป็น พี่ๆเจ้าหน้าที่อุทยานนะครับโตนงาช้างที่มาช่วยเรา15นายทุกวันตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่15นะครับก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับ แล้วก็จะมีน้องๆทหารนะครับที่มาช่วยเรา ลงพัดลม3คันรถ เช้านี้ครับมีพัดลม มาเติมคลังพัดทุกออกไปให้ชาวหาดใหญ่สดใสกว่าเดิมครับ มีพัดลมด้วยนะมีพัดลมด้วยนะ น้องมาจากหน่วยไหนครับวันนี้ อะไรนะร5001จังหวัดสงขลาเนี่ยนะ หาดใหญ่อ๋ออยู่ค่ายเสนานรงค์มากี่นายครับวันนี้20นายมาจะมาทุกวันไหม ทุกวันเหรอโอเคขอบคุณที่มาช่วยกันนะครับ น้องแมวเหมียว สวัสดีลูกเพจที่เพิ่งเข้ามาด้วยนะครับ233คนครับ เช้าวันนี้ ผมตู่ลิ้วล้อครับยังอยู่ที่มูลนิธิมิตรภาพสามัคคีครับ ท่งเสียเซียนตึงครับ กับโครงการหมดตัวไม่หมดใจหาดใหญ่ต้องไหวกำลังใจอีจันฮะ วันนี้มีพัดลมมาลง 3,000 รถใหญ่เลย 2,000 ตัววันนี้ครบเลยเหรอครับ 3,000 รถมา3คันรถ6ล้อทั้งหมด 3,000 ตัว นี่ครับจะมีพี่ๆเจ้าหน้าที่ของอุทยานนะครับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าโซนงาช้างนะครับ15นายมาช่วยเราต้องขอบคุณด้วยนะครับ
เอาของพี่คันนี้เราไปช่างคันนี้เลย เอาของ โอเคงั้นเอาลงอย่างเดียว
เดี๋ยวลงฝั่งนี้ครับ ด้านในสุด
ฝั่งไหนครับเอาลงตรงไหนครับ ด้านในสุดเราจะสต็อกพัดลมไว้ตรงนี้เลยครับด้านในสุด จากตัดต่อ สู่ตัดกิ่งแฮ่ ตลกแต่เช้าเลย จากแต่งงาน และมาช่วยเหลือพี่น้องชาวหาดใหญ่ สุดยอดจริงนับถือใจนะ เดี๋ยวเรา สู้ <laughs> มั่วซั่วไปหมด เตรียมครับเตรียมลงพัดลมครับ 2,000 ตัว3 คันรถ รอดูเลยครับ พัดลมอ่ะพัดลมอ่ะพัดลมอ่ะกระดกลิ้นทำไมพัดลมอ่ะ พัดลม3 คัน 3 คันรถ6 ล้อ 3,000 ตัว 2,000 ตัว 2,000 ตัวเยอะมากนะครับเดี๋ยวเราจะทำการยกลงครับ แล้วก็สต็อกไว้ด้านในสุดเลย สำหรับเรื่องลงทะเบียนเดี๋ยวผมขอย้ำอีกทีนะตอนนี้เพจอีจันยังไม่ได้เปิดให้ลงทะเบียนใหม่นะครับ เราได้มีการเปิดให้ลงทะเบียนไปแล้วครับ แล้วก็ตอนนี้เป็นขั้นตอนของการคัดกรองข้อมูลแล้วครับ เราจะเริ่มคิกออฟวันแรกกันในวันที่14 ธันวานี้นะครับ วันอาทิตย์นี้นะเราจะเริ่มแจกกันแล้ว ใครที่ลงทะเบียนแล้วรอรับสายนะครับ จะมีเจ้าหน้าที่โทรแจ้งรายละเอียดครับ ทหาร20 นาย นี่ออกมาจากไหนครับเดินทางมาจากไหนครับ
จาก กรุงเทพครับ
กรุงเทพ
ครับผม
อ๋อออกมากี่โมงป๋า
ออกมาบ่ายโมงเมื่อวาน
บ่ายโมงเมื่อวานมาถึง
มาถึงไอ้ตี 4เมื่อคืนครับ
ตี 4เมื่อคืนแล้วเราได้พักหน่อยนึง
ครับผม
แล้วก็เข้าหน้างาน
เข้าหน้างาน
มา3 คันคันหนึ่งมันขึ้นได้กี่ร้อยตัวพัดลม
700 700แล้วก็600ครับ
คันนี้700 คันนู้น700และคันที่3
ครับผม
600โอเคก็ทั้งหมด 2,000
ครับผม
ทั้งหมด 2,000 ตัวครับ พัดลมมาลงที่ลงของเราแล้วเว้ย จะล่วงเหรอ
ไม่เพราะว่าเราเปิดผ้าทีเดียวมันร่วงด้วยเรานั่นลงก่อน
อ๋อ โอเคพัดลมมาแล้วครับ คันนี้700ตัวครับอยู่หลังรถ10 ล้อคันนี้ ส่วนคันนู้นก็อีก700ตัวครับ และเรายังมีอีกคันหนึ่ง600ตัวรวมกัน3คันเนี่ย 2,000 ตัวครับ มาเป็นรถบรรทุกแบบนี้เลยนี่พัดลมพัดลม แบบนี้เลยครับช่วยพัดทุกข์ให้ชาวหาดใหญ่เนาะ จะได้ไม่ร้อน สำหรับคนที่ลงทะเบียนไปแล้วเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่โทรหานะครับรอนะครับรอสักครู่นะครับ รอกันหน่อยเนาะ ขอให้พี่ๆทหารวางแผนกันก่อน แผน1แผน2ยังไงดีครับ พี่พรอัปเดตเช้านี้หน่อย
96
<laughs> นับสต็อก
95
นับสต็อกอยู่ครับพี่พรพะเยาครับมาช่วยเราที่ลง ตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับเป็นรูปเป็นร่างขึ้นเยอะเลย วันนี้พัดลมมาลงแต่เช้าเลยครับโครงการเรา 2,000 กว่าตัวครับโดยมีพี่ๆเจ้าหน้าที่จากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าโตนงาช้างอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับมาช่วยเรา15นายตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับจนถึงวันที่18เลยครับสัมผัสกำลังสับเปลี่ยนกำลังพลกันมานะครับและน้องๆทหารจากค่ายเสนาณรงค์ครับอีก20นาย ที่มาช่วยเรานะครับ โครงการนี้เราจะเริ่มคิกออฟกันในวันที่14ธันวานี้ครับ สำหรับคนที่ลงทะเบียนไปแล้วนะแล้วก็ขอประชาสัมพันธ์ครับตอนนี้เพจอีจันยังไม่มีการเปิดให้ลงทะเบียนใหม่นะครับ ขั้นตอนตอนนี้เราเป็นขั้นตอนของการคัดกรองแล้วครับแล้วก็เตรียมพื้นที่เตรียมโครงการ เพื่อที่จะคิกออฟโครงการหมดตัวไม่หมดใจหาดใหญ่ต้องไหวกำลังใจอีจันครับ ตู่อยู่หาดใหญ่ยาวเลยใช่ครับตู่อยู่หาดใหญ่ยาวเลยครับวันนี้เป็น Day 11แล้วนะ ยังอยู่กับตู่ริ้วล้อครับ ฝากติดตามด้วยนะกลับไปถ้าเหตุการณ์ปกติแล้วฝากติดตามตู่ริ้วล้ออีจันด้วยนะครับ ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับรถยนต์รถจักรยานยนต์ครับอะไรที่มีล้อตู่ล้อหมดเลยฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ อ่ะวันนี้เรามาดูภาพบรรยากาศกันก่อนครับ เราจะช่วยให้ชาวหาดใหญ่ตั้งตัวได้ครับเราจะมีทั้ง ตู้เสื้อผ้าครับ ที่นอน3 ฟุตครึ่งแบบนี้ แล้วก็พัดลมครับเตาแก๊ส โอ้โหฟูก ที่รองนอนหมอนผ้าห่มผ้าเช็ดตัวครับ หมดตัวแต่อย่าหมดใจครับตามชื่อสโลแกนเลย หมดตัวแต่อย่าเพิ่งหมดใจกันนะ เราจะช่วยกันตั้งตัวครับ ด้านนี้ครับเมื่อวานเราจะไม่เห็นนะ station ใหญ่ๆแบบนี้เราจะไม่เห็นเลยนะเมื่อวานน่ะ วันนี้ก็จัดเรียงพาเลทเรียบร้อยครับ เพื่อวางสิ่งของเนาะพี่ตุล ใช่ครับน้อง พื้นที่เนี่ยเราเคลียร์ได้ 100% แล้วครับเราทำเป็น store เหมือน store ส่งของเลยนะมีช่องให้รถถอยเข้าแต่เรื่องการจราจรข้างหน้าเนี่ย เป็นเรื่องที่เราอาจจะต้องบริหารจัดการให้ดีเลยครับเพราะว่าเมื่อรถมาส่งของหรือรถมารับของเนี่ย อาจจะทำให้การจราจรตรงนี้ติดขัดไปได้เลย นะครับเดี๋ยวเราขอวางแผนก่อนเบื้องต้นเนี่ยเราวางแผนไว้ได้ระดับหนึ่งแล้วครับ คิดถึงครับพี่ตะวันทอแสงบอกคิดถึงครับจากระโนดสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวระโนดด้วยนะครับ เช้านี้ทำความสะอาดบ้านกันเสร็จเรียบร้อยหรือยังครับชาวระโนด ที่หาดใหญ่เคลียร์พื้นที่จะ 100% แล้วนะ นี่ครับ station ที่1เดี๋ยวผมจะเดินเข้าเลยเดินมาตรงนี้ปั๊บ ตรงนี้ จะเป็น ที่นอนเลยครับที่นอน 3.5 ฟุตครับ ด้านนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้านะ เนี่ยเราจะวางกันยาวแบบนี้เลยและลูกเพจเห็นที่แดดส่องเนี่ย เดี๋ยววันจริงวันที่14ที่เรา kick off กันครับจะไม่มีแดดส่องมาแบบนี้แล้วนะเราจะขึงผ้าใบแล้วก็ขึงไวนิลชื่อโครงการครับไว้ตรงนี้เลยไม่ต้องห่วงนะ ไม่ร้อนแน่นอน เราจะเดินเป็น station เลยครับรับฟูกรับ ตู้เสื้อผ้าเนาะแล้วแต่ท่านนะครับแล้วแต่บ้านนะครับหลังไหนได้ฟูกหลังไหนได้ตู้เสื้อผ้านะครับ เอาตามที่เจ้าหน้าที่โทรบอกเลยนะครับวันและเวลาเข้ามาก็ตามที่เจ้าหน้าที่โทรหาเลยนะครับ แล้วเราก็จะเดินวนครับเดินวนอ้อมมาทางนี้เนาะแล้วก็อ้อมไปอีกครับอีก station หนึ่งไปอ้อมหลังโต๊ะลงทะเบียนนะครับแล้วก็เดินวนครับรับหมอนรับผ้าห่มครับ นี่เราลงพัดลมกันแล้วคันนี้ก็700นะ ขึ้นมา2คันนี้คันละ700ครับ2คัน 1,400 อ่ะ400ตัว2คัน 1,400 ตัวนี่ครับ จากผู้พิทักษ์ป่าสู่ อาสาสมัครลงอีจันของเราครับขอบคุณด้วยนะครับ พี่ๆเขามาจากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าโตนงาช้างครับ15นายสับเปลี่ยนกำลังมาช่วยเรา ตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันที่18ธันวานี้เลยครับ โอ้ละโนดฝนตกอีกแล้วหรอล้างบ้านเสร็จแล้วฝนตกหนักอีกแล้ว โอ้ขอให้ฝนหยุดไวๆเลยครับอย่ามาซ้ำทุกข์เลยเนาะ ตกได้อย่าท่วมนะครับตกได้อย่าท่วม คุณยายบีบีบอกสาธุสาธุสาธุ อนุโมทนาบุญด้วยค่ะสาธุครับ คุณยายบีบี ลูกเพจที่น่ารักของอีจัน พี่ตะวันทอแสงบอกจำพี่ได้ไหมลูกสะใภ้พ่อแปลก อ่ะเดี๋ยวผมเข้าไปดูเลยผมจำได้ไหมเนี่ย จำได้ชาวระโนดน่ารักเราจำได้อยู่แล้ว ที่เราไปไลฟ์สดรถพุ่มพวงอีจันกันเนาะ พี่น้องระโนดน่ารักมากครับ ที่ระโนดชาวโอ้โหคนระโนดดูกันเยอะเลยระโนดฝนตกอีกแล้วหรอ วันนี้หาดใหญ่แดดเปรี้ยงเลยครับ หาดใหญ่แดดเปรี้ยงเลยครับ นี่ครับภาพบรรยากาศสดๆครับวันนี้ ของจะเริ่มมาลงแล้วนะครับทยอยมาลงแล้วทั้งตู้เสื้อผ้าพัดลมหมอนผ้าห่มครับแล้วก็จะมีการขึ้นของจาก SCG นะจะมีพี่เอก้าครับ พี่เอก้าจะ คอยดูของที่ โรง SCG ครับ และทยอยนำมาลงที่นี่นะนับสต็อกแล้วก็มาลงครับตามจำนวนที่เราจะแจกเลย พี่อำนาจบันเทพบอกส่งกำลังใจให้ครับ สวัสดีพี่ตะวันทอแสงนะครับจำได้ครับชาวระโนดน่ารักมาก ไปแจกของไปช่วยกันแจกของครับน่ารักต่อแถวกันน่ารักเลยเป็นระเบียบเรียบร้อยสุดๆ พัดลมนี่คือพัดลมขนาด16นิ้วนะครับ พัดลมขนาด16นิ้ว วันนี้มาแล้วครับ 2,000 ตัว 2,000 ตัวครับช่วยชาวหาดใหญ่ตั้งตัว กับโครงการหมดตัวไม่หมดใจ หาดใหญ่ต้องไหวกำลังใจอีจันพี่โสพล บ้านผักกูดละโนดบางน้ำท่วมมากๆค่ะโอ้เป็นกำลังใจให้นะครับรางบ้านกันเป็นยังไงบ้างรางบ้านกันเสร็จหรือยังครับ ภาคใต้เนี่ยอากาศ แทบว่าจะร้อนทั้งปีเนาะการได้พัดลมไปเนี่ยมันช่วยคลายร้อนครับจะได้ไม่ทุกข์ เนาะลูกเพจเนาะ นี่ครับเรามีพี่ทหารเจ้าหน้าที่อุทยานจากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าครับคอยช่วยกันทหารจากค่ายเสนานรงค์ครับ มาทั้งหมด20นาย ตอนนี้เราอยู่กันที่มูลนิธิมิตรภาพสามัคคีครับเซียนตึงครับเซียนตึง ชาวหาดใหญ่รู้จักกันไหมครับ โครงการนี้เราเปิดให้มีการลงทะเบียนไปแล้วนะครับตอนนี้เป็นขั้นตอนของการคัดกรองแล้วนะคัดกรองเอกสารบ้านต่างๆครับ เช็คกรองคัดกรองข้อมูลครับ แล้วจะมีเจ้าหน้าที่โทรหานะครับเริ่มโทรแล้วครับอาจ คนเนี่ยมาลงทะเบียนกับเราเยอะมากนะครับอาจจะต้องรอหน่อยนะใครที่ยังไม่ได้โทรนะครับเริ่มโทรตั้งแต่เมื่อวานครับวันนี้ก็ยังมีการโทรติดต่ออยู่นะสำหรับคนที่ลงทะเบียนนะครับ สาธุขออนุโมทนาสาธุด้วยนะคะสาธุค่ะสู้ๆนะคะทุกท่าน หาดใหญ่ต้องไหว หาดใหญ่ต้องไหวนะครับหาดใหญ่ต้องรอด ขอบคุณนะครับลูกเพจครับลูกเพจที่น่ารักของเรา นี่ครับ งานเนี่ยเราเดินเร็วมากถ้าไม่ได้พี่พรกับพี่อู๋ประสานงานให้นะครับคงแย่แน่เลยนี่ พี่พรนะครับเดินทางมาไกล 1,000 กว่ากิโลจากพะเยามาช่วยเราที่หาดใหญ่ เหนือสุดมาใต้สุด จะเป็นอีจันไปแล้วเป็นอีจันแล้วเนาะนี่คือพี่พรอีจันครับ เจ๊พรอีจันครับมาจากพะเยา มาช่วยเหลือลงเราแล้วพี่พรช่วยเราตั้งแต่เชียงรายแม่สายเชียงใหม่แล้วนะครับ ตั้งแต่ปีที่แล้ว มาปีนี้ครับปลายปี68พี่พรก็มาช่วยเราอีกนะ
วันนี้นะลูกเพจรถที่นอนกำลังเดินทางมาที่นอนกับเตียงกับตู้นะคะกำลังเดินทางมาอีก70 กิโลถึงเพราะฉะนั้น ก็เลยรีบเคลียร์พัดลมให้เข้าที่เข้าทางก่อน ลูกเพจได้แน่นอนใจ
โอเคครับพี่พรบอกว่าวันนี้นอกจากพัดลม 2,000 ตัวเนี่ย ก็จะมีที่นอนมาเสริมอีกครับ และสิ่งที่ใหญ่ที่สุดเลยที่มันจะกินที่บริเวณสต็อกของเรามากที่สุดเลยก็คือตู้เสื้อผ้าครับเราได้ตู้เสื้อผ้ามาเนี่ยเราจะต้องนำมาประกอบด้วยนะซึ่งเราจะเอาไว้อีกโดมหนึ่งครับก็คือโดม2กับโดม3ครับ นี่ช่องนี้ครับ ตู้เสื้อผ้าจะลงตรงนี้ทั้งหมดเลยเห็นพื้นที่โล่งๆแบบนี้นะครับถ้าตู้เสื้อผ้าได้ลงแล้วเนี่ยผมเชื่อได้เลยว่า เต็มครับเต็มและแน่นด้วย เต็มและแน่นสุดๆเลยเพราะว่าเนี่ยขนาดพัดลม 2,000 ตัวนะลูกเพจวางไว้ตรงนั้นนะเดี๋ยวรอดูเลยว่า มันจะแน่นขนาดไหนมันจะแน่นมากๆพื้นที่เนี่ยแทบจะไม่พอเลยบริหารจัดการทุกตารางนิ้วจริงๆครับ ประชาสัมพันธ์อีกทีนะครับตอนนี้ยังไม่มีการเปิดให้ลงทะเบียนเพิ่มเติมนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ เรามีการเปิดให้ลงทะเบียนไปแล้วครับในวันที่6ที่7ครับที่วัดหาดใหญ่ในนะครับมีชาวหาดใหญ่มาลงทะเบียนกับเราถึง 5,000 หลังคาเรือนเลยครับตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการคัดกรองข้อมูลแล้วครับ ขอโทษด้วยนะครับสำหรับใครที่ถามเข้ามานะเราตอบให้แล้วนะฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับตอนนี้ยังไม่มีการเปิดให้ลงทะเบียนนะครับ พี่ณมนบอกว่าสาธุขอบคุณแทนชาวหาดใหญ่นะคะ ขอบคุณครับพี่ตะวันทอแสงบอกเราว่า ขอบคุณทีมงานเพจอีจันน่ารักทุกคนและมาช่วยพี่น้องใต้ ขอบคุณที่สุดเลยสนุกมากวันก่อนที่ได้ร่วมแจกของกับชาวบ้านศาลาหลวงล่างโอ้ พี่ๆชาวบ้านศาลาหลวงล่างเนี่ยระโนดใช่ไหมน่ารักสุดๆครับ พี่บุญญานุชครับตอนนี้ผมขอประชาสัมพันธ์นะตอนนี้ยังไม่มีการเปิดให้ลงทะเบียนนะครับ ตอนนี้เป็นขั้นตอนของการคัดกรองแล้วครับแล้วก็การเตรียมสถานที่นะเพื่อทำโครงการหมดตัวไม่หมดใจหาดใหญ่ต้องไหวกำลังใจอีจันครับ ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับตอนนี้ยังไม่มีการให้ลงทะเบียนนะ พี่ฝันให้ไกลไปให้ถึงสวัสดีครับผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์เลยนะ ตอนนี้ยังไม่มีการเปิดให้ลงทะเบียนใหม่นะครับสำหรับโครงการ ช่วยเหลือชาวหาดใหญ่ในเฟส ที่ <coughs> 3ครับ หมดตัวไม่หมดใจหาดใหญ่ต้องไหวกำลังใจอีจันครับ ตอนนี้ยังไม่มีการเปิดให้ลงทะเบียนใหม่นะครับ เรามีการเปิดให้ลงทะเบียนไปแล้วครับเมื่อวันที่6ที่7ครับที่วัดหาดใหญ่ใน ที่เราทำโครงการที่นอนกำลังใจเฟสที่2ช่วยเหลือพี่น้องชาวหาดใหญ่เนาะ แล้วก็สำหรับใครที่ได้รับคูปองไปวันนั้นเนี่ยเรามีการคัดกรองนะครับได้รับไปวันนั้นแล้วในโครงการนี้จะไม่ได้แล้วนะครับจะเป็นชาวบ้านที่ยังไม่ได้รับครับ และลงทะเบียนในวันนั้นนะเรามีการคัดกรองครับมีเจ้าหน้าที่ call center ของเพจอีจันโทรหานะครับรอรับสายได้เลยครับ เริ่มโทรตั้งแต่เมื่อวานครับวันนี้ก็ยังมีการโทรสอบถามข้อมูลคัดกรองข้อมูลกันอยู่นะครับ ใครที่ลงทะเบียนที่วัดหาดใหญ่ในรอรับสายได้เลยครับ คุณพี่ฝันให้ไกลไปให้ถึงมีเมื่อวานมีเจ้าหน้าที่โทรมาแล้วเนาะ เจ้าหน้าที่ของเพจอีจันนะครับจะไม่มีการให้มัดจำไม่มีการให้โอนเงินอะไรทั้งสิ้นนะครับ ถ้ามีการให้โอนเงินมีการให้มัดจำอะไรนั่นคือมิจฉาชีพนะครับตัดสายได้เลยครับเจ้าหน้าที่ของเพจอีจันจะ เพียงแค่โทรสอบถามข้อมูลเพียงเท่านั้นนะครับ โอ้น้องยศเรามาแล้วน้องยศเรามาแล้วไม่ได้ที โอเคลูกเพจครับลูกเพจ122คนผมขอประชาสัมพันธ์ ไว้รอบสุดท้ายครับตอนนี้โครงการหมดตัวไม่หมดใจหาดใหญ่ต้องไหวกำลังใจอีจันเนี่ย ช่วยเหลือพี่น้องชาวหาดใหญ่เฟสนี้มาเป็นเฟสที่3แล้วครับและเป็นเฟสที่ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่มากๆเลยเรามีการเปิดให้ลงทะเบียนไปแล้วครับ ที่วัดหาดใหญ่ในที่ผ่านมาตอนนี้ยังไม่มีการเปิดให้ลงทะเบียนเพิ่มเติมนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีการเปิดให้ลงทะเบียนเพิ่มเติมครับ เรามีรายชื่อของชาวบ้านที่ลงทะเบียนกับเรามากว่า 5,000 หลังคาเรือนแล้วครับ ตอนนี้เป็นขั้นตอนการคัดกรองข้อมูลแล้วครับ ขอโทษด้วยนะครับฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะ ฝากประชาสัมพันธ์กันด้วยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะสำหรับใครที่ได้ในเฟส 2ไปแล้วนะครับที่เราแจกที่วัดหาดใหญ่ในนะครับ เราจะมีการตัดชื่อตัดเอกสารทิ้งนะครับ สตูลเราไปทำมาแล้วครับที่ละงูนะเรา มีการจัดโครงการขึ้นซับน้ำตาชาวระงูจังหวัดสตูลไปแล้วนะครับ ตอนนี้อาจจะเป็นเฟสสุดท้ายของอีจันแล้วครับ ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ กับโครงการหมดตัวไม่หมดใจหาดใหญ่ต้องไหวกำลังใจอีจันครับ โอเควันนี้ขอบคุณพี่ๆเจ้าหน้าที่จากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าโตนงาช้างครับ แล้วก็น้องๆทหารจากค่ายเสนาณรงค์ครับ20 นายที่จะมาช่วยเราตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับจนจบโครงการเลยครับ18 ธันวาคม 2568 โอเคเดี๋ยวผมจะต้องไปทำภารกิจรับแก๊สปิกนิกนะครับ เดี๋ยวจะไลฟ์สดให้ลูกเพจได้ชมกันอีกวันนี้ยังไงขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ สวัสดีครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับที่ตอนที่หม้อหุงข้าวเตียงตู้เสื้อผ้ามาลงเดี๋ยว ไลฟ์ให้ดูเป็นระยะระยะครับขอบคุณครับ